นี่ครับแล้วก็กดใช้งานรหัสไปเลยนะครับผม
死んでいる。
โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีวัยรุ่นที่ออฟขอรับเยี่ยมอเมริกาไทยแลนด์ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ EgqZ X สอง นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับพี่ก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่าเกม Free Fire นะครับซึ่งวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกโค้ด Free Fire ล่าสุดนะครับของวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผมสิงหาคมนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็พี่ก็จะทำการแจกโค้ดนะครับผมไอล็อกนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของโค้ด skin ปืนถาวรฟรีนะครับซึ่งใครที่อยากได้นะครับก็ต้องทำตามกติกาดังนี้เลยนะครับก็ถ้าท่านผู้ชมนะครับอยากได้ซองดีแท็กนะครับก็ให้ทำทำการเขียนนะครับผม ตามกติกาด้านบนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับอ่านะครับด้านด้านบนหน้าจอนี้ได้เลยก็คือต้องแชร์สาธารณะแชร์สาธารณะสองรอบนะครับแล้วก็กดติดตามกดดิ่งนะครับแล้วก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี แล้วก็เหตุผลที่อยากจะได้มานะครับว่าอยากได้เพราะอะไรนะครับแต่อย่าลืมนะถ้าไม่แชร์ในสาธารณะนะครับพี่จะไม่เห็นนะครับแล้วน้องๆก็จะอดได้ไปนะครับก็จะคือน้องๆก็จะมีสิทธิ์ลุ้นนะก็คือได้สิบกล่องนะครับก็คือซองซองพวงนี้ก็คือน้องได้มีสิทธิ์ลุ้นฟรีๆเลยสิบกล่องก็มีมูลค่าหกร้อยเพชรนั่นเองนะครับซึ่งนี่นะครับผมถ้าน้องอยากได้อะไรนะครับน้องๆก็สามารถเอาไปลุ้นกันได้นะครับซึ่งถ้าสมมติน้องๆนะครับอยากได้ในส่วนของ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ เอ็ม พี สี่สิบ ม่วงนะครับน้องก็บอกว่าอยากได้ เอ็ม พี สี่สิบ ม่วงนะครับแล้วก็เพราะอะไรนะครับแล้วก็ใส่ชื่อ Facebook นะครับแล้วก็บอกเหตุผลที่อยากจะได้มาด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์สาธารณะสองรอบนะครับถ้าแชร์เข้ากลุ่มยิ่งดีนะแชร์เข้ากลุ่มแล้วก็อย่าลืมแคปรูปแล้วก็โพสต์ลงเฟซให้พี่ด้วยนะครับเผื่อพี่จะได้เห็นนะครับผมอ่าสามารถได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น เอ็ม แปด Monster นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของอ่าอ่าเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับผมสกาคิวปิดเลิฟนะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ เอ เค มังกรนะหรือว่าซองไฟนะครับก็สามารถลุ้นรับได้ฟรีๆเลยนะครับผมอ่าต่อไปนะครับที่พี่จะมาแจกนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับเป็นในส่วนของบัตรเปลี่ยนชื่อฟรีๆนะครับอ่าบัตรเปลี่ยนชื่อฟรีๆนะครับแล้วก็ยังไม่หมดนะพี่ก็จะมาแจกในส่วนของตัวละครเอโรกันด้วยนะครับผมนี่นะครับนี่ครับเป็นตัวละครเอโรตัวนี้เลยนะครับถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมอ่าคอมเมนต์นะครับตามกติกาด้านบนนี้เลยนะครับผมอ่าใครอยากได้นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดดิ่งให้พี่ก่อนนะครับผมโอเคแล้วก็ตอนนี้นะครับ Free Fire นะครับมีกิจกรรมใหม่นะเป็นกิจกรรมในส่วนของอ่าตัวนี้นะครับผมอ่าเอาหายไปไหนเนี่ยอ่านี่ครับเป็นคู่หูตัวใหม่ครับเป็นมิสเตอร์แว็กเกอร์นะครับผมเป็นพังแพนกวินนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่านี่นะครับผมก็ความสามารถพิเศษก็คือเมื่อผู้เล่นนะครับมี ice wall มาต่ำกว่าสองลูกนะครับหรือว่าน้อยกว่าสองลูกเนี่ยพังแพนกวินครับก็จะผลิต ice wall ให้อีกหนึ่งอันนะครับทุกๆหนึ่งร้อยวินาทีนะครับผมก็ พี่พี่คิดว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับสำหรับพี่นะครับผมอ่า พี่ก็เลยไม่ไม่ขอเอาดีกว่านะครับเพราะว่าปกติ ice wall ในเกมมันก็ค่อนข้างเก็บง่ายนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับมีกิจกรรมนี้ด้วยนะครับผมเป็นกิจกรรมในส่วนของ Demented นะครับมานิมาเนียกหรือเปล่าอ่านขออภัยด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะทำการเอาของออกนะครับของสองชิ้นออกก็คือชิ้นนี้เอาออกแล้วก็ ชิ้นไหนดี ชิ้นไหนที่พี่มีแล้วอ่ะอ่าอันนี้แล้วกันชิ้นส่วนตัวละครออกนะครับโอเคยืนยันไปโอเคเดี๋ยวเราลองมาหมุนสักรอบไหม รอบเดียวได้เลย โอ้โหได้นี้วะทุกคน โอเคนะพี่ก็ลองมาสุ่มเล่นๆให้ดูนะครับโอเคก็ ใครที่อยากได้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับพี่ก็จะทำการแจกโค้ดเลยนะครับผมอ่ะโค้ดนี้นะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม นี่ครับก็เข้ามาที่ในส่วนของตรงแรก item code นะครับแล้วก็ใส่โค้ดนี้ไปนะโอเคเดี๋ยวขอ login เฟซบุ๊กก่อนนะครับผมอ่า
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างหนึ่งนะคะ ก็จะมี ไอ ดี เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ สาม ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เมื่อ login เฟซบุ๊กเสร็จนะครับแล้วก็ใส่โค้ดตามนี้เลยนะครับผม นี่ครับแล้วก็กดใช้งานรหัสไปเลยนะครับผม นี่นะบอกว่ารหัส item code จะสามารถใช้ได้เร็วๆนี้นะครับผมอ่าก็ท่านผู้ชมนะครับก็รอนะครับผมจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับมันจะสามารถใส่โค้ดนี้ได้นะครับผมหนึ่งร้อยคนเท่านั้นนะหนึ่งร้อยคนนะครับถ้ามันบอกว่าโค้ด item ใช้งานหรือว่าเต็มเรียบร้อยก็แปลว่าคุณไม่ทันนั่นเองครับซึ่งวันนี้ครับพี่ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย